ในทุกครั้งที่ผมเดินทางลงมาภาคใต้ของประเทศไทย ผมเคยคิดเอาไว้เสมอว่าสักครั้งหนึ่ง ผมจะเดินทางเข้ามาที่นี่ และในวันนี้ผมก็ได้เข้ามาที่นี่แล้ว สิ่งที่ผมเคยคิดเอาไว้ มันก็ดูเหมือนจะใช่ไปทั้งหมด ท้องทะเลที่เงียบสงบ หมู่บ้านชาวประมงและผู้คนของที่นี่ อำเภอปะทิว ชุมพร ระหว่างเส้นทางที่ผมกำลังจะถึงบ้านเกาะเตียบที่ชุมพรนะครับ ก็เจอจุดชมวิว ไม่รู้หรอกว่ามันสวยไม่สวยแต่ว่าเห็นคนเยอะครับ ก็เลย จอดรถแวะชมสักหน่อย เส้นทางน่าจะเดินขึ้นไปนะครับ แต่คงไม่สูงมาก ก็ เห็นรถเยอะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีดีนะ เพราะว่าครั้งแรกที่ผม ได้ผ่านเส้นนี้ อีกเพียงแค่ 9.7 กิโลเมตรนะครับ ที่ผมออกมาจากแก่งกระจานแล้วก็ จะถึงที่ บ้านเกาะเตียบชุมพรนะครับ น่าจะสวยนะ เพราะว่าขึ้นมา ค่อนข้างสูงนิดนึง ประมาณนี้ครับ ไม่ไกลมาก เห็นทะเลละ จุดนี้นะครับ ด้านล่างเป็นชายหาด จุดนี้เป็นจุดชมวิวทะเลนะครับ แล้วก็ จะมีสะพานไม้ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราลงไปดู ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ บรรยากาศ เลียบชายทะเลเลย เดี๋ยวให้ดู สวยไหมเป็นแนวยาวเลยนะครับริมทะเลตรงนี้ ไปถึงนู่นเลยไกลค่อนข้างไกล เห็นทะเลแล้วชื่นใจครับ ตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่จุดท่องเที่ยวนะครับ อาจจะเป็นเพียงแค่ จุดชมวิวทางผ่านนะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นร้านอาหารร้านอะไรเลยประมาณนี้ เป็นทะเลธรรมชาตินะครับ ลักษณะหาดทรายก็ จะเป็นหาดทรายวงรีนะครับ มุมนู้นเห็นไหมมุมนู้นโค้งไป โค้งมาด้านนี้แล้วก็ เป็นตัวยูด้านนู้นนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับจุดชมวิว เดี๋ยวเดินทางต่ออีก 9.5 กิโลเมตรนะครับราวๆนี้ เดี๋ยวไปดูที่พักเราดีกว่าว่าที่นั่นจะมี ชายหาดที่สวยงามแค่ไหนนะครับ แต่เบื้องต้นผมได้ประสานแล้วก็ได้จองที่พักเรียบร้อยแล้ว สำหรับหนึ่งที่นะครับ เพราะว่าที่พักของผมเนี่ยเขารับนักท่องเที่ยวไม่เกิน30ท่านต่อวัน เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไป ถึงแล้วนะครับชายหาดบ้านเกาะเตียบ บรรยากาศประมาณนี้ ผมยังไม่เข้าไปประสานนะครับว่า ให้กางเต็นท์ได้ตรงไหน แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีห้องพักให้เช่า แต่ไม่ดีกว่าห้องพักเอาไว้เพราะว่าผมตั้งใจจะมากางเต็นท์ริมทะเล เดี๋ยวเข้าไปสอบถามก่อน โซนนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารเป็นบาร์เหล้าอย่างนี้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ ชมพระอาทิตย์ตกดินได้ สวยนะ มีหลายซุ้มนะครับ เนี่ยคาเฟ่หมูกระทะชาวเกาะ เดี๋ยวผมพามาดูแต่ว่าผมเข้าไปประสานก่อนว่า ผมสามารถกางเต็นท์ได้ตรงไหน สวัสดีครับ ที่ผมประสานกางเต็นท์ไว้ในเพจครับ
ที่ไปตรงหน้าบาร์เลยค่ะน้องก็อยู่ตรงนั้นอยู่
เด็กๆกลุ่มนั้นเหรอครับ
ใช่ใช่บอกเขาเด็กๆตรงนั้นเลย
อ๋อ
ค่ะ
โอเคครับคุณพี่เดี๋ยวไปถามเด็กๆครับผม
ครับครับดีครับ
เป็นเด็กๆกลุ่ม
ถามน้องๆเลยว่าพี่จองกางเต็นท์ไว้
ครับผม <laughs>
พอดี น้องเขาไปอยู่เขาไปตลาดชุมพรแต่ก็มีคนรับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี ติดต่อกางเต็นท์ไว้ตรงไหนครับ
ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ตรงไหน ตรงนี้
นู่นนากำลังไปก็ได้
ตรงนี้เป็นหน้าบาร์นะครับคาเฟ่หมูกระทะชาวเกาะ ประสานกางเต็นท์ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ได้จองมาไหมคะ
จองครับผมจะได้ไม่ต้องทอน
หน้าที่กลางได้เลยนะคะตรงริมเขาแล้วก็หน้าหาด
<laughs> ตรงไหนบ้าง ริมเขาริมเขาไปถึงว่าตรงนี้
ริมสุดเลยใช่ค่ะ
ริมสุดแล้วคราวนี้ห้องน้ำตรงไหนฮะ
ห้องน้ำเราอยู่โซนด้านหลังตรงนี้ที่มีแทงน้ำสีน้ำเงิน
โอเคแล้วคราวนี้ รถที่เป็นรถเต็นท์
แล้วเต็นท์เป็นริมเขาได้เลยค่ะพี่
มันต้องถอยเข้าไปเนาะได้อยู่เนาะ
ไปพี่ไปสุดริมเขาเลยมันจะมีที่กลับรถ ใหญ่อยู่
อ๋อ
ขับไปสุดได้เลยค่ะ
โอเคครับ เด็กๆบอกว่าทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องวนรถไปด้านนู้น เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าเป็นยังไง เรียบร้อยครับได้ตรงนี้แหละกลางเต็นท์ ด้านหลังก็ชนทะเลนะครับ ทะเลบ้านเกาะเตียบชุมพรเป็นทะเล ทะเลส่วนตัวแล้วก็ฝั่งขวาด้านนู้นจะเป็นหมู่บ้านนะครับที่เขาออกไปหาปูหาปลากัน เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีเวลามีโอกาสผมจะเดินพาไปชมหมู่บ้านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอลองกางเต็นท์ดูก่อนว่าตรงเนี้ยมันจะพ้นต้นมะพร้าวหรือเปล่า นี่นะครับ อากาศก็ร้อนนิดนึงแต่ว่าช่วงเย็นน่า จะพอได้นะครับ เสร็จแล้วครับเต็นท์ เห็นไหมเห็นไหมบรรยากาศ ด้านหลังติดทะเลครับด้านหน้าติดรีสอร์ท ข้อดีก็คือเป็นชายหาดส่วนตัวครับ เพื่อนๆจะเห็นเรือประมงนะครับแล้วก็จะมีเรือนำเที่ยว ตรงนู้นจะเป็นธนาคารปูไม่แน่ถ้ามีเวลาอาจจะได้ไปนะครับแต่ว่า50-50นะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนแต่ว่าบรรยากาศช่วงเย็นที่ผมถ่ายให้ ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะสวยงามมากเหมือนกันเพราะว่ามีแสงสีเสียงเต็มรูปแบบเลยตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับขออนุญาตไปจัดการเต็นท์สักครู่ วันนี้วันอาทิตย์ครับนักท่องเที่ยวก็แออัดนิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่าจะให้ดีที่สุดเลยเนี่ยคุณผู้ชมถ้าอยากจะมานะมาวันธรรมดา ถ้าเกิดไม่ติดงานนะครับ ผมคิดว่าวันธรรมดาน่าจะโอเคกว่าเยอะเลย เนี่ยครับเดี๋ยวเย็นนี้เรามาจัดหมูทะกัน หมูทะคาเฟ่ <laughs> กินหมูกระทะแบบชาวเกาะนะครับ บรรยากาศด้านหน้านะครับก็จะมีชื่อซุ้มไปเป็นซุ้มๆนะครับ มีขนมไทยด้วยนะครับ บรรยากาศโดยรอบตอนนี้แดดกำลังแรงๆอยู่นะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆน่าจะ สบายตากว่านี้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ แล้วในหมู่บ้านนี้มีอะไรขายไหมครับพวกอาหารทะเลอย่างเงี้ย
แพปลาแพน่าจะมีครับตอนนี้นะ
ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
เดินเข้าไปในหมู่บ้าน
เดินไปซอย ที่2ครับ
ซอยสอง
ครับอยู่ด้านหน้าเลยฮะ
เขาทำให้กินเลยไหมครับ
ไม่ได้ทำซื้อจากที่ว่าชาวประมงเอามาขายฮะ
อ๋อ
ลองไปดูได้ฮะ
ครับผม
ถ้าเย็นๆประมาณ6 โมงก็จะมีพวกประมงเรือมานะเร็วๆนะ
ครับ
ลองไปรอดู
อ๋อพวกที่เขาลากอวนขึ้นมาใช่ไหมครับช่วง6 โมงเย็น
ประมาณ6 โมงเห็นมีเรือวิ่งกลับมา
โอเค ถ้าผมซื้อมาผมให้ป้าทำให้กินได้ไหมู
มีป ไปดูมาดูก่อนมันเป็นปลาอะไรอ่ะ
ว่าได้อะไรมาก็ให้มา ไอ้รบกวนจ้างให้ป้าทำให้กิน
ได้
เพราะว่าอาหารทะเลต้องเป็นชาวเลทำ
<laughs>
<laughs> ถ้าผมไปทำคงกินไม่ได้
กินไม่ได้
<laughs> ต้องเป็นชาวบ้านทำนี่อร่อยสุดแล้วอร่อยภัตตาคารแล้ว
เออ ที่แพ ต้องไปที่แพเพราะเขาจะส่งแพหมดแพปลาเขาจะที่รับซื้อไว้อะ
แค่แค่ อยู่ตรงนี้ไหมครับหรือว่าอยู่ข้างนอกอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่อยู่ เดินไปริมฝั่งนี้ก็จะมีแพใหญ่อยู่มีอยู่แพเดียวแหละ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูแพปลาดีกว่า พอเรือเขาขึ้นมานะ พอเรือเขาเอาขึ้นมาเขาก็จะถ่ายปลาไปยังแพตรงนั้นนะครับ รู้สึกว่าจะมีเจ้าเดียวนะที่รับซื้อเขาเป็นเจ้าใหญ่ เราก็ต้องไปถามซื้อกับที่นี่เหมือนกัน ถามประมงถามชาวประมงเขาอาจจะไม่ได้ขายให้เรานะครับโดยตรง อาจจะต้องมาซื้อกับ แพที่นี่ นี่เขาตกขึ้นมาอย่างเดียวเหรอครับ นี่ ตรงนี้เป็นแพปลา เจ้าใหญ่ของที่นี่ เขาขึ้นมาแล้วเขาก็ ไปตรงนู้น เดี๋ยวเราไปถามซื้อกับชาวประมงหน่อย <laughs> เผื่อเขาขายให้อยู่นี่น่าจะแพง หมดยังพี่อินซี หมดแล้วเหรอครับ <laughs> ก็จะขอซื้อสักตัว
เดี๋ยวยังมีเข้ามาอีก
อ๋อมี
เดี๋ยวเรือเข้ามาอีกเยอะ
อีกเยอะนะฮะ
ครับผม
ต้องคอยจับตามอง <laughs> ครับ ลำนั้นก็มีลำนั้นก็ได้ปลาอินทรีเหมือนกัน ทำไมมันดูง่ายดายจังไงที่เนี่ย ที่ผมลงไปตกทำไมผมตกได้แค่ปลาข้างเหลือง ที่นี่เขาได้ปลาอินทรีมาเป็นโหลเลย เห็นไหมกำลังคัดแยกอยู่ตรงนั้น อันนี้ยังไม่ใช่เรือลากอวนนะครับเป็นแค่เรือตกนะ เขาน่าจะออกไปประมาณสัก 3-4 กิโลออกไปตกตรงแถวๆกลางทะเล เรือก็มาแล้ว มาพร้อมฝนนะตอนนั้นก็ อีกลำหนึ่งกำลังเข้ามาครับ ฝนก็มาด้วย รอดู ต้องได้แต่วันนี้ ตอนนี้พี่ได้มาเปล่าครับ ได้เยอะไหม
9 ตัว
9 ตัว อินซี ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขอดูหน่อยเก่งมากเลย โอ้โห อินซีตกทั้งนั้น ตัวเบลอเลย โอ้โห อินซีเบลอเลยอินซี
อยากเล่นน้ำอ่ะอยากเล่นน้ำ
<laughs> ประมาณ9ตัวนะครับตกขึ้นมา เก่งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นมาอีกเยอะนะครับ
9 ตัว
ตัวเบลอเลยนะ เอาไปทอดใช่ไหมพวกนี้ ทอดได้
ทอดแกงได้หมดแล้ว
อ๋อ
ตัว2 โลกว่า
2 โล เดี๋ยวต้องถามซื้อกับเจ้าของเรือเมื่อกี้ ไม่ได้ต้องวันนี้ต้องได้วันนี้ นี้มันใหญ่ไปมันโตไป เอาเล็กๆหน่อย เพราะว่ากินคนเดียว น่าจะไม่หมดนะครับเนี่ยใหญ่มากเลย ตัวละ2 โลกว่า พี่อันนี้ผมขอแบ่งซื้อสักตัวได้ไหม พี่ขายยังไงอ่ะ
เอาตัวรุ่นไหนอ่ะมันแล้วแต่ขนาด
เอา กินคนเดียวอ่ะพี่มันใหญ่ไปอ่ะตัวนี้มันใหญ่เกิน
มีมันมีตัวเล็กอยู่
ครับเอาตัวเบาๆหน่อย โอ้โหอันนี้กี่โลครับตัวนี้ให้ใหญ่สุดเลย
ประมาณ4 โลกว่า
4 โล
กี่ตัวเนี่ยสี่
นี่ตัวเล็ก
แล้วเนี่ย
อ๋อใช่ครับพี่โอเคเลยตัวนี้พอดี อินทรีย์ทั้งนั้นพี่ออกไปไกลไหมครับไปตก
ไกลเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวน้องแอมเอาตัวนี้ไปชั่งเข้าไปชั่งบ้านยาผู
โอน
โล120
โอนนะพี่นะ
ฮะ
โอนนะโอนได้ไหม
ได้
ได้เนาะโอเค โลละ120 บาท
ถ้ามันกับตัวใหญ่เป็นไซส์รุ่นพันนี้แล้วว่ามันจะโลประมาณโล200
ไม่ต้องชั่งก็ได้กะเอาอะไรก็ได้พี่ไม่มีปัญหาหรอกกะเอาอะไรก็ได้ไม่เป็นไรพี่ มืออาชีพอยู่แล้ว กะออกอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรจะชั่งร้านค้าก็ได้
โอเค นึกว่าน้องจะไปไกล
เอาชัวร์ๆเลยดีกว่า พูดตายแล้ว
วันนี้ได้กินทอดปลาอินทรีแล้ววันนี้สดๆไปถึงผมมันแพงยังเลยอ่ะ
ฮะ
ไปถึงผมมันแพงยังเลยอินทรีเนี่ยไปถึงผมโลหลายตังค์
ก็มันก็ต่อไปเรื่อยนะเนี่ยมันก็ผมขายที่ตรงนี้120พอผมไปขึ้นแพพี่ก็โดนได้150พอว่าเขาต่อส่งไปอีกก็
ต่อไปอีกกว่าจะถึงอุดรกว่าจะถึงบ้านผม
โอ้
<laughs> มัน8 ต่อได้มั้ง
เพราะว่าแม่ค้าใหญ่นี่เขาไปลงที่เมื่อกับตลาดไทยก็ทีนี้ก็แม่ค้ามารับไปขายต่ออีกทีอีกอะ
ต่ออีกกว่าจะไปถึงผมอีก
แถวโน้นซื้อกินประมาณโลเท่าไหร่ได้
สบาย
มากี่คนนะ
คนเดียวครับพี่
อ๋อ
มาเที่ยวคนเดียว มาทำคลิปด้วยมาถ่ายทำคลิปด้วยครับทำ YouTube ไปเรื่อยๆ ผมได้ยิน จริงๆผมคิดว่าตัวนี้น่าจะ500-600 <laughs> ตกใจได้ยินราคาได้ยินราคาโลละ 120 ตกใจจริงผมอ่ะถ้าเกิดว่าผมอยู่นี่แล้วผมกลับเลยอ่ะผมจะซื้อไปเยอะมากแต่ว่าผมจะไปสมุยต่อ
นี่ยังไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวไปข้างล่าง
ใช่กลัวมันไปถึงนู่นจะไม่สดแล้ว
ไม่สนเลย
ผมไปสมุยก็น่าจะมี2 คืนนะครับ
อ๋อ
2 คืน เสียดาย โอกาสหน้าจะพาคุณแม่มาเที่ยวคุณแม่มาเห็นคุณแม่ชอบมากเลย จะซื้อหอบขึ้นไปอุดร สุดยอด
เขาก็อยากกินของทะเล
ใช่ครับ เรือกำลังเข้ามาเยอะเลยครับ เข้ามาอีกเป็น10ลำเลยแต่ว่า ผมได้ละ ผมขอซื้อจากชาวบ้าน ให้คุณผู้ชมทายว่าโลเท่าไหร่ปลาอินทรีน่ะ โลละ120 บาท กิโลละ120 บาทนะครับที่นี่แต่ว่าผมซื้อจากชาวประมงนะซื้อจากท่าเรือเลย ไปถึงบ้านเราก็อาจจะโลนึงหลายร้อยครับ ได้มาสดๆตัวนี้ อ่ะ โลครึ่ง ก็ประมาณ180 บาท ประมาณนี้ครับโลครึ่งกว่าๆขั้นตอนต่อไปก็จะเอาปลาอินทรีเนี่ยไปให้ คุณป้าที่เป็นเจ้าของ ที่พักทำให้กินนะครับ น่าจะทอดกับแกงส้ม สมหวังแล้วครับวันนี้ บรรยากาศตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกช่วง5 โมงเย็น กับที่พักเจอเด็กๆทำอะไรครับ
หอยค่ะ
หาหอย
ทุกคน
ได้ไหม
ได้ค่ะ เนี่ยทุกคน
แต่น้าได้ปลามานะเห็นไหมเห็นปลาน้ำไหม
เห็นค่ะ
<laughs>
ไหนคะ
อันนี้หอยอะไรเอ่ยหอยทราย เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
เอาไปต้มกินครับ
เอาไปกินค่ะ
เอาไปกินกินได้เหรอ
ได้
ได้ค่ะ
โอ้โหได้เยอะเลยครับเด็กๆที่นี่
มันอยู่ใต้ดินครับ
หาหอย เพียบเลย เก่งจังเลย
เนี่ยเธอเราได้แล้วเนี่ย
ไหนไหน ทำไมตัวเล็กจังจิ๋วเดียวเอง
บางทีมันก็มีตัวใหญ่ค่ะ
นี่เหรอนี่เหรอ
ของหนูก็มี
ไหนคุณหนูดูหน่อย นี่ครับ
น้ำทะเล
น่าเอาไปผัดแน่เลย
มันซาดมา พอมันซาดมาแล้วมันก็จะมีหอยมาบางตัวค่ะ
เจ๋งอ่ะเด็กที่นี่ก็ยังหากินเป็นเลยฮะ อายเลยผม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs>
ไหน
ตัวโตไหม <laughs>
โตค่ะบางตัวก็โตบางตัวก็เล็ก
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ ครับ
เด็กๆแถวนี้ยังหากินเป็นแหละ <laughs> ตรงนั้นเหมือนจะน้ำตื้นนะครับ เหมือนจะเป็นทะเลแหวกเดี๋ยวยังไงผมจะเดินลงไปลองดู ถ้ามองจากสายตาเปล่าๆก็น่าจะเท่าหัวเข่านะครับ ลงไปได้ไกลมากเลยเพราะว่าตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับ บรรยากาศส่วนตัวมาก ชายหาดแห่งนี้ก็ไม่ค่อยมีคลื่นนะครับ เพราะว่าจะอยู่จุดที่ภูเขานะครับบัง เห็นไหมครับ จะมีทิวเขาบังไว้ไม่ให้ลมมันพัดผ่านแล้วก็ คลื่น แทบไม่มีเลย ก็เลยจะมีพวกนักท่องเที่ยวที่ชอบพาย SUP board แล้วก็ พาเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับเพราะน้ำตื้นมาก ถึงแล้ว จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ เรือนะครับนำเที่ยวพาไปเที่ยวที่ เกาะปูตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำตรงนี้เยอะมาก จุดนั้นที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกนะครับ เห็นไหมครับกำลังเปิดไฟแล้ว เดี๋ยวยังไงมืดๆกว่านี้ผมจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเดินเล่นก่อน น้ำแค่นี้ครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ ใสมาก ขั้นตอนต่อไปก็ ไปทำให้ชาวบ้านเขาเหนื่อย ให้ป้าที่ทำอาหารตามสั่งให้ทำให้กินนะครับ
ซาซิมิอ่ะ
ซาซิมิเลยเหรอ
ใช่
ก็เขาเพิ่งตกขึ้นมามันสดพอไหม
น่าจะตกท้อง
พี่ลองดูก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
พี่ตกเองหรือว่าคนอื่นตก
ไอผมไปซื้อต่อจากไอชาวประมงมาครับ
อ๋อ
มันจะสดพอจะกินซาซิมิได้ไหมล่ะ หรือว่าต้องทำทอดกับแกงส้มอย่าง
ได้แล้วพี่ใส่กิ๊กเลย
ได้อยู่เนาะ
ได้
ซาซิมิ
ซาซิมิก็ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงจะแกงส้มจะทอดอะไรได้หมดเลย
<laughs> โอเคพี่เอาตามพี่ว่าเนาะ
เอาเป็นอะไรบ้างเลย
ก็เอา ครึ่งหนึ่งเป็นซาซิมิ เอา 30% เป็นซาซิมิก็ได้ที่เหลือก็ทอดกับแกงส้ม
ได้ค่ะ
ได้เนาะโอเคเดี๋ยวพี่ค่อยคิดตังค์ผม
อันนี้ค่าทำพี่ไม่ติดใช่ไหมเอ่ย
ไม่ติดครับทำได้เลยครับ
ครับ ครับ
ได้3เมนูนะครับ1ซาซิมิกินสดเลยแล้วก็2แกงส้ม3ทอด ก็ ซื้อปลามาแล้วก็ให้ที่นี่ทำให้คิดค่าบริการไปนะครับ ใจดีมากเลย เมนูแรกมาแล้วครับแกงส้ม แกงส้มปลาอินทรี เดี๋ยวผมตักให้ดู ตรงนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวก็จะเอามาแกงส้ม ส่วนกลางตัวจะทอดแล้วก็ส่วนหางจะทำซาซิมิ โลละ120 บาทเหลือเชื่อไหมล่ะที่นี่ เหรอ
เอาเป็นซาซิมิหมดเลยไหม
ได้ครับได้พี่
ซาซิมิหมดเลยนะ
ได้ครับครับผม ซาซิมิครับ เนี่ยปลาอินทรีที่ได้มา ทำดิบเลยเนื้อชมพูอร่อยมาก แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ ทอดนะครับ มันทอดกระเทียม เจ๋ง สดๆเลยนะครับ จุ่มซอสแล้วกินเลย ของสดๆมันดีอย่างนี้ ไหน จับจับ ว่าจะไม่ถ่ายตอนกินให้ดูละ